ครับสวัสดีครับร้านนรินทร์การยางนะครับวันนี้ลูกค้าครับอีซูซุนะครับรถปี 2017 นะครับ มาเปลี่ยนเป็นล้อ MU-X นะครับ พร้อมยางดันลอปนะครับ เป็น 255 65 R17 นะครับ ทางร้านนะครับ มีการคิดค้นนะครับ ใส่โดยที่ไม่ต้องใส่ spacer ไม่ต้องใส่ อะแดปเตอร์ไม่ต้องไปกลึงล้อนะครับ ใส่ได้เลยครับนี่ครับ ดูนะครับ แนบสนิทนะครับ และเกลียวน็อตเหลือเท่าเดิมนะครับ ฮะทางร้านนรินทร์จัดให้ครับ คิดค้นกันมาเรียบร้อยแล้วครับ หากลูกค้าท่านใดครับสนใจครับลองโทรมาสอบถามได้ครับที่ร้านนรินทร์การยางนะครับ 0650475656 ครับร้านนรินทร์การยางอยู่ที่ถนนเลียบคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ อยู่เยื้องๆกับโรงเรียนสารสาสน์คลองหลวงนะครับสังเกตป้ายนี้ไว้นะครับยางป้ายแดงราคาถูกครับ นี่ครับอยู่ถนนเลียบคลองสามนะครับ เข้าจากปากทางคลองหลวงมาประมาณ 700 เมตรนะครับร้านที่อยู่ขวามือนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่เดินทางมาไว้ใจร้านนรินทร์การยางนะครับขอบคุณมากครับ